สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อยู่กับน้องตั้นเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ ก่อนออกจากบ้านเนาะ ก่อนออกจากบ้านค่ะ ก็รีวิวอัปเดต สวนดอกไม้ที่ <laughs> รกมากเลย <laughs> รกมากเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ สิไปสวนมันคือเก่าค่ะ มื้อนี้ ไปสวนมันเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ ว่าจะไปทำให้เสร็จเนาะค่ะ ว่าจะลุยให้เสร็จวันนี้ เดี๋ยวจะเสร็จไหมเนาะค่ะเนาะ ทำหญ้าสวนมันมานี่ประมาณ 5 วัน 6 วันนี้แล้วเนาะค่ะ ก็พาชมบรรยากาศสวนต้นไม้ประดับของน้องตั้นนะคะ นี่ฝนตกเมื่อคืนนี้ค่ะ ตกแรงมาก ต้นไม้สดชื่น บานงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ จะพามาชมนี่ค่ะ อะไรนะ ละมุดนะคะ ละมุด ละมุดน้องตั้น เริ่มเป็นมะอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูก่อนนะคะ กลับกล้องหลังให้ดู นี่ค่ะ มังคุด โอ้ย <laughs> มังคุดอีกแล้ว ละมุดค่ะ ละมุด <laughs> ลำผิด ฮ้องซื่อผิดอยู่เลยเนาะ เรียกแต่มังคุด มังคุด นี่ค่ะ ละมุดนะคะ ละมุดน้องตั้น แต่ว่างง งงมากเลยเนาะค่ะ FC ดู แต่ว่ามันจะเป็น ตอนซื้อมาที่แรกเนาะค่ะ จะเป็นพันธุ์ลูกกลมเนาะ จะเป็นพันธุ์ลูกกลม แต่ไม่รู้กลายพันธุ์เป็นลูกยาวเฉยเลย นี่ค่ะ ลูกยาวอย่างนี้เลย ตอนซื้อมาจะเป็นลูกกลมๆเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้คือกลายพันธุ์เป็นลูกยาว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเนาะค่ะ เนี่ย กลายพันธุ์เป็นลูกยาวแบบนี้เลยเนาะค่ะ ลูกยาว แต่ซื้อมาที่แรกๆน่ะ เป็นลูกกลมๆนะคะ ลูกกลมๆ แต่ปีนี้กลายพันธุ์เป็นลูกยาวๆเฉยเลย นี่ค่ะ อันนั้นยาวใหญ่มากตัวนี้เนี่ย ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยค่ะตัวนี้ โอ้ กำลังเป็นมะเต็มเลยค่ะ นี่ มังคุด อันนี้ปลูกทิ้งไว้โดยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้เสิร์ฟปุ๋ย ไม่ได้รดน้ำนะคะ เพิ่นกะขึ้นงามอย่างขนาดเนาะ หมากกะดกดกเนาะค่ะ มังคุดเนี่ยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ากลายพันธุ์เป็นลูกยาวได้ยังไงเนาะค่ะ กลายพันธุ์เป็นลูกยาว นี่ เนี่ย เป็นลูกยาวๆออกมานะ แต่ซื้อมาที่แรกน่ะเป็นลูกกลมนะคะ โอ้ ดกเลยค่ะ ดกเลยค่ะ เป็นเกือบทุกช่อทุกยอดเลยเนาะ เกือบทุกยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว FC ท่านไหนรู้ว่าทำไมกลายพันธุ์เป็นลูกยาว เดี๋ยวคอมเมนต์เข้ามาบอกน้องตั้นด้วยนะคะ ค่ะ คอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะ ลูกกลมกลายเป็นลูกยาวได้ไง อันนี้ก็ต้นกอบ กอบเงิน ต้นกอบเงิน แตกหน่อออกเยอะเลย โอ้ย ต้นพลู ต้นพลูของน้องตั้น อันนี้ปลูกไว้นะคะเนาะ ปลูกไว้ลังเทอเฝอผู้เฒ่าเพิ่นนะคะ กำลังงามค่ะ ต้นพลู อันนี้คือปลูกยากมาก เผื่อจะได้ส่ำนี้นะคะ ต้นพลูเนี่ยปลูกยากมากเลย อันนี้คือพลูเคี้ยวนะคะ พลูเคี้ยว พลูเคี้ยว โอ้โห ต้นถุงเงินถุงทอง ต้นถุงเงินถุงทอง สีงามอย่างแจ่มเลยค่ะ งามมากเลยค่ะ โอ้ ตัวนี้นี่ ตัวนี้สวยกว่าเพื่อน นี่ ตัวนี้งามกว่าเพื่อนเลย อันนี้จะออกสีทอง สีทองงามมากเลยค่ะ สีทองงามมากค่ะ ขอเลข <laughs> นี่ สีทองงามมากเลยจ้ะ ค่ะ พาชมสวนดอกไม้น้อยประดับก่อนออกจากบ้านเนาะค่ะ อันนี้ค้างภูนี่ก็บ่ช่างเทิดมาเอ็ดเฮอเมออยู่เนาะค่ะ อันนี้น้องตั้นแค่เอาไม้ซักซักซักไว้ซื่อๆ เนี่ยกำลังขึ้นงามเลย อันนี้คือปลูกยากมากเลยเนาะค่ะ พลูเคี้ยว พลูเคี้ยวของผู้เฒ่านะคะ นี่กำลังงาม กำลังแตกยอดค่ะ โอ้ย มังคุด โอ้ย มังคุดอีกละ ละมุด ละมุด <laughs> ฮ้องผิดเอิ้นแต่มังคุด <laughs> นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกๆ ท่าน คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ